คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูการบวกจำนวนคละโดยที่ตัวส่วนไม่เท่ากันก็คือ unlike denominator นั่นเองนะคะ พี่เคยบอกแล้วว่าการบวกกับการลบเศษส่วนหรือบวกลบ fraction เนี่ยสิ่งสำคัญอันดับแรกที่ต้องโฟกัสเน้นๆเลยคือตัว denominator ต้องเท่ากันเท่านั้นเอง ถ้าไม่เท่าอย่างข้อที่1อะค่ะ เราจะเห็นว่า denom ตัวนี้เป็น 8 denom ตัวนี้เป็น 4 เราต้องทำให้เท่ากันก่อน โดยเราจะดู denom ที่น้อยกว่านะคะ ก็คือเลข 4 เราต้องดูว่าสามารถทำให้กลายเป็น 8 ได้ไหม ทำได้โดยการคูณด้วยเลข 2 ค่ะ เราก็จะคูณ 2 เข้าไปทั้งบนและล่างเฉพาะตัวที่ denom เป็น 4 นะคะ denom เป็น 8 เราไม่คูณอะไรทั้งนั้น เพราะเราจะแปลงร่าง 4 ให้เป็น 8 จากนั้นเราก็จับ top คูณ top bottom คูณ bottom ค่ะ จะได้เท่ากับ5ส่วน8นะคะ เอาไว้เหมือนเดิม บวกด้วยแปลงร่างใหม่กลายเป็น3คูณ2ได้ 6 4คูณ2ได้ 8 กลายเป็นเศษ6ส่วน8 เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราจับเฉพาะเศษ คือตัวด้านบนบวกกันค่ะ 5 บวกด้วย 6 กลายเป็น 11 ส่วนเท่าเดิมคือ 8 ข้อนี้ตัวเศษคือ 11 มากกว่าตัวส่วนคือเลข 8 เราเรียกว่า improper fraction เมื่อมันเป็น improper fraction ปุ๊บ หนูจะต้อง convert ให้กลายเป็น mixed number ค่ะ ก็จะกลายเป็น 8 คูณอะไรใกล้เคียง 11 8 คูณ 1 ได้ 8 8 คูณ 2 ได้ 16 ซึ่งมันมากกว่า เราเลยบอกว่าเอาเป็น 8 คูณ 1 ได้ 8 นับต่อ 8 แล้ว 9 10 11 remain คือ 3 เราจึงตอบได้ว่าข้อนี้คำตอบที่ simplest form แล้วก็คือ 1 เศษ 3 ส่วน 8 นั่นเอง อย่าลืมว่า fraction ต้องอยู่ในรูป simplify form simplify form ก็คือ mixed number แล้วจะต้องเป็น proper fraction เท่านั้นด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ โฟกัสที่ denom ก่อน denom 2 ตัวไม่เท่ากัน เราดูที่ตัวน้อยค่ะ เลข 2 สามารถแปลงร่างให้เป็น 10 ได้โดยการคูณ 5 ค่ะ ก็จับคูณ 5 ทั้งบนและล่าง จะเท่ากับเศษ 3 ส่วน 10 บวกด้วยแปลงร่างใหม่กลายเป็นเศษ 5 ส่วน 10 ตัวส่วนเท่ากัน จับ top บวกกัน 3 บวก 5 ได้ 8 ตัวส่วนคงเดิมคือ 10 แต่ 8 กับ 10 เป็น even number จำได้ไหม even number divide by 2 ค่ะ เอา 2 ไปหาร หนูไม่ต้องเขียนก็ได้นะว่าตรงนี้หารด้วย 2 แต่พี่เขียนเอาไว้เพื่อให้น้องๆบางคนที่ยัง simplest form ไม่เก่งได้เห็นว่าเราจะต้องเอา 2 หารทั้ง top และ bottom เพื่อทำให้เป็น simplify ค่ะ 8 หารด้วย 2 ได้ 4 10 หารด้วย 2 ได้ 5 เลข 4 กับเลข 5 ไม่มีเลขที่เหมือนกันหารได้แล้ว เราจึงตอบได้เลยว่า 4 ส่วน 5 เป็น simplify ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นข้อถัดไปข้อที่ 5 เด็กๆลองดูแล้วตอบทีละคำถามนะคะว่า อันดับแรกการบวกลบ fraction สิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือ denominator พอเราโฟกัสเสร็จปุ๊บ เอ้ย มัน unlike ไม่เท่ากัน คำถามที่ 2 คือ ต้องทำยังไงต่อล่ะ ถูกต้อง ต้องทำ denom ให้เท่ากัน แล้วจะทำยังไง ดูตัวน้อยค่ะ เลข 5 สามารถแปลงร่างเป็น 20 ได้ไหม แปลงได้โดยการคูณด้วย อะไร เลข 4 ทั้ง top และ bottom จากนั้นไปเลยจ้ะ 13 ส่วน 20 บวกด้วยแปลงร่างแล้วกลายเป็น 4 คูณ 4 ได้ 16 ส่วน 20 denom เท่ากันแล้วจับ top บวกกัน พี่ก็เขียนก่อนว่า denom คือ 20 เหมือนเดิม เวลาบวก 3 บวก 6 ได้ 9 1 บวก 1 ได้ 2 ทีนี้เราจะเห็นว่า 29 ส่วน 20 ตัวบนมากกว่าตัวล่าง เราเรียกว่า improper fraction เมื่อเป็น improper fraction ต้อง convert เป็น mixed number นะคะ เวลา convert denom เท่าเดิมคือ 20 ท่องสูตรคูณ 20 คูณอะไร ใกล้ๆกับ 29 20 คูณ 1 ได้ 20 ทีนี้เราก็หา remain ค่ะ เอา 29 ลบ 20 คือ 9 อันนี้คือ numerator นะคะ ตรงนี้ก็คือคำตอบ จริงๆอ่ะ ข้อถัดๆไปเด็กๆต้องทำเองได้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจ หนูก็ดูคลิปต่อไปจนกระทั่งถึงข้อ 19 ละกันนะคะ แต่ทุกๆข้อเราควรที่จะฝึกพูดไปด้วย ข้อ 7 เศษ 3 ส่วน 7 บวกเศษ 17 ส่วน 28 บวกลบ fraction โฟกัส denom โอ้โอ denom ไม่เท่ากัน ต้องทำให้เท่ากันก่อน โดยโฟกัสที่ตัวน้อย 7 คูณอะไรได้ 28 มีไหม มี คือคูณด้วยเลข ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก7คูณ4ค่ะ ก็ต้องเอา 4 คูณทั้ง top และ bottom 4คูณ3ได้ 12 7คูณ4ได้ 28 บวกกับเศษ 17 ส่วน 28 ตัวส่วนเท่ากัน denom เท่ากัน เราจับ top บวกกันได้เลย 2บวก7ได้ 9 1บวก2 1บวก1ได้ 2 ส่วนตัวเดิมคือ 28 ข้างบน 28 เอ้ย ข้างบน 29 มากกว่า 28 เขาเรียกว่า improper fraction ต้อง convert เป็น mixed number ตัวส่วนคงเดิมคือ 28 28 คูณ 1 ได้ 28 นับตอบ 28 และ 29 เหลือเศษคือ 1 ก็ตอบได้เลย เห็นไหม จริงๆ แล้วเนี่ย คอนเซปต์มันไม่ได้มีอะไรเลย มีแค่นี้แหละ วกไปวนมา 1 จะบวกจะลบก็โฟกัส denom denom ไม่เท่าก็ดูว่า convert ยังไงให้มันเท่ากัน หลังจากนั้นพอเท่ากันปุ๊บ จับ top คือ numerator บวกกัน แล้วก็ดูคำตอบที่ได้ว่ามัน simplest form แล้วหรือยัง ถ้า simplest แล้วก็ตอบได้เลย แต่ถ้ายังก็ต้อง sim ต่อไป ถูกไหมคะ เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ข้อที่ 9 โฟกัส denom denom ไม่เท่าต้องทำให้เท่า ดูตัวน้อยไปหาตัวมาก 5 คูณอะไรได้ 15 5 คูณ 3 ก็จับคูณทั้ง top และ bottom กลายเป็น 3 คูณ 1 ได้ 3 3 คูณ 2 ได้ 6 3 คูณ 5 ได้ 15 บวกเศษ 7 ส่วน 15 ค่ะ จับ 6 บวก 7 น้องๆ เคยเรียน mental math ไหม หนูดูนะ 6 บวก 7 ก็จะมีเด็กบางคนคิดแบบนี้ค่ะว่า 7 ตัวเนี้ยหนูก็แปลงเป็น อันนี้ก่อนนะ 6 บวก เราจะรู้ว่า 6 บวก 4 ได้ 10 ถูกไหมคะ แล้วเราก็ดูว่าจาก 4 นับต่อไปถึง 7 4 แล้ว 5 6 7 ก็คือ 3 เห็นปะ 7 ตัวนี้เกิดจากเลข 4 บวกเลข 3 และเราก็จับคู่กันได้เลยว่า อ๋อ คู่ขา 6 บวก 4 เป็น 10 บวกอีก 3 ก็เลยเป็น 13 อันเนี้ยมันก็แล้วแต่มุมมองการบวกของแต่ละคน แต่บางคนบอกอุ๊ยไม่เอาอะค่ะครู ถ้าใช้แบบนี้หนูงง หนูขอนับนิ้วเลยได้ไหม ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดนะคะ ตรงนี้ก็เลยตอบเป็น 13 ส่วน 15 ค่ะ แต่ตรงนี้ไม่มีเลขอะไรหารทั้ง 13 และ 15 ได้แล้ว ก็เลยเป็น simplest form แล้วคือคำตอบนะคะ หรือจริงๆอ่ะข้อ 9 บางคนก็จะมองแบบนี้ คู่ขาคู่ขาหนูท่องสูตรคูณแม่ 6 เก่งค่ะ หนูเลยบอกว่าตัวนี้เป็น 6 7 ก็เกิดจาก 6 บวก 1 ได้ 7 ถูกไหม 6 บวก 6 ก็คือ 6 คูณ 2 ได้ 12 บวก 1 ก็กลายเป็น 13 หนูจะทำ mental math แบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะวิธีคิดเลขของ math อะค่ะคำถามหนึ่งคำถามสามารถคิดได้หลากหลายช่องทางหลากหลายแบบ แต่สุดท้ายแล้วคำตอบที่ได้จะต้องเท่ากัน โอเคไหม เพราะฉะนั้นคิดแบบไหนก็ไม่ผิด แต่ขอให้เลือกวิธีที่เราเข้าใจที่สุดค่ะ ข้อ 11 บวกลบ fraction focus denom ค่ะ denom ไม่เท่าทำให้เท่ากัน ดูตัวน้อยคูณอะไรได้ตัวมากมีไหม มี 5 คูณอะไรได้ 25 5 คูณ 5 จะได้เป็นเศษ 17 ส่วน 25 บวกแปลงร่างใหม่ 2 คูณ 5 ได้ 10 5 คูณ 5 ได้ 25 ตอนนี้ denom เท่ากัน จับ top บวกกันได้เลย 7 บวก 0 ได้ 7 1 บวก 1 ได้ 2 ส่วนตัวเดิมคือ 25 นะคะ ตอนนี้ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน มันเรียกว่า improper fraction ต้อง convert into mixed number เวลาทำตัวส่วนคงเดิมค่ะ ท่องสูตรคูณ 25 คูณอะไรใกล้กับ 27 25 1 25 ได้ 25 นับต่อ 26 27 ก็คือ 2 นั่นเอง หรือเด็กบางคนบอกโอ๊ยพี่ขาไม่เข้าใจพี่ทำอะไร หนูเอาตัว top ไว้ข้างในคือ 27 หารด้วย bottom คือ 25 25 คูณอะไรได้ 2 ไม่มีใส่ 0 ลบกันได้ 2 ชัก 7 ลงมา 25 คูณ 1 ได้ 25 ลบกัน remain คือ 2 ตัวนี้คือ remain เท่ากับ numerator ตัวข้างบนตรงนี้คือ top เอ้ย ตัวข้างบนตัวนี้คือ whole ส่วนตัวนี้ก็คือ bottom หรือ denom นั่นเอง เห็นไหมก็จะได้เป็น 1 กับ 2 over 25 ค่ะ ถ้าใครยัง convert จาก improper เป็น mixed number ไม่คล่องเนี่ย หนูต้องรีบฝึกแล้วนะ เพราะว่าแสดงว่าพื้นฐานของหนูเรื่อง fraction ไม่แข็งแรง นะคะ ต่อไปข้อ 13 ค่ะ โฟกัส denom 6 กับ 3 unlike denominator โฟกัสตัวน้อยเลข 3 คูณอะไรได้ 6 มีไหม มีคือคูณด้วย 2 นะคะ ก็จะเท่ากับ 5 ส่วน 6 บวก 4 ส่วน 6 นะคะ อันนี้ครูจะเริ่มไปเร็วแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะพี่คิดว่าเด็กๆคล่องแล้ว denom เท่ากันเขียน 6 เหมือนเดิม จับ top บวกกัน 5 บวก 4 ได้ 9 ตัวบนมากกว่าตัวล่างเรียก improper change เป็น mixed number 6 คูณอะไรใกล้เคียง 9 6 คูณ 1 ได้ 6 นับต่อ 6 และ 7 8 9 remain คือ 3 นะคะ ต่อไปข้อ 15 โฟกัส denom 13 กับ 26 มัน unlike denom เปลี่ยน 13 ให้เป็น 26 โดยการคูณ 2 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 24 ส่วน 26 บวกด้วยเศษ 1 ส่วน 26 denom เท่ากันเขียน denom ได้เลย จับ top บวกกัน 24 บวก 1 เป็น 25 25 กับ 26 simplify หรือยัง sim แล้วก็ตอบได้เลยนะคะ ข้อ 17 ค่ะ denom ไม่เท่ากัน แปลง 7 ให้กลายเป็น 35 โดยการคูณ 5 จ้ะ 12 ส่วน 35 บวก 5 ส่วน 35 denom เท่ากันเขียน 35 ได้เลย จับ 12 บวก 5 เป็น 17 simplify ไม่ได้ก็ตอบเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเด็กหลายคนเบื่อการทำวิชาเลขมาก เพราะหนูรู้สึกว่ากว่าจะเสร็จมันนาน แต่ถ้าใครทำตรงนี้แล้วรู้สึกว่าใช้เวลานานอะหมายความว่าหนูท่องสูตรคูณไม่คล่องด้วยนะ มันต้องไวสูตรคูณลูก ข้อ 19 12 กับ 60 ดูปุ๊บรู้ปั๊บ 12 คูณอะไรได้ 60 คูณ 5 นะคะ ก็จะกลายเป็น 35 ส่วน 60 บวก 13 ส่วน 60 denom เท่ากันเขียน 60 ได้เลย จับ top บวกกัน เป็น 48 ถามตัวเอง simplify หรือยัง ยัง เพราะ 48 ก็ even 60 ก็ even เอาคูณแม่ 4 หารละกัน อุ๊ย เอา 12 เลย เห็นไหมพี่บอกแล้วถ้าใครคล่องสูตรคูณ หนูจะไวมากๆ 12 4 48 12 5 60 ไม่มีอะไร divide ได้แล้ว เนี่ยแหละคำตอบที่ simplify สุดๆละค่ะ